อานนท์
ฉันได้มันมาแล้วกับพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิ ความวิจิตรทำให้หายไปได้ทุกอย่าง กับผลไม้ปีศาจผลกุระกุระ จะทำลายเกาะนี้ทิ้งซะเสีย
เออหนูจะเป็นบ้าจริงแล้วนะอานนท์ อานนท์
ฉันได้มันมาแล้วกับพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิ ความวิจิตรทำให้หายไปได้ทุกอย่าง กับผลไม้ปีศาจผลกุระกุระ จะทำลายเกาะนี้ทิ้งซะเสีย
ขออนุญาตปิดเสียง อานนท์เป็นไรอ่ะ ถ้าหนูจะเป็นแบบนี้ หนูจะเป็น
โหได้แตงเลย
เออหนูจะเป็นบ้าจริงแล้วนะอานนท์ อานนท์
จะเป็นบ้าจริง
สตินะคะสติเนาะ <laughs> กดกรกฎอ่ะงงเลย อานนท์
ฉันได้มันมาแล้วกับพลังผลไม้ปีศาจผลยามิยามิ ความวิจิตรทำให้หายไปได้ทุกอย่าง กับผลไม้ปีศาจผลกุระกุระ จะทำลายเกาะนี้ทิ้งซะเสีย
ขออนุญาตปิดเสียง อานนท์เป็นไรอ่ะ ถ้าหนูจะเป็นแบบนี้ หนูจะเป็น
โหได้แตงเลย
เออหนูจะเป็นบ้าจริงแล้วนะอานนท์ อานนท์
จะเป็นบ้าจริง
สตินะคะสติเนาะ <laughs> กดกรกฎอ่ะงงเลย